ตัวเลขการจ้างงานสหรัฐออกมาดีกว่าคาดนะครับ แต่อัตราการว่างงานพุ่งแตะจุดสูงสุดในรอบ 4 ปี ด้าน CEO Nvidia ยืนยันนะครับว่า AI ปัจจุบันยังไม่ใช่ฟองสบู่นะครับ แล้วก็บริษัทเองก็เผยงบออกมาดีกว่าคาดรวมถึงคาดการรายได้และกำไรในอนาคตก็มีทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะครับ ส่วนบริษัทเทคจีนนะครับ รายได้และกำไรไตรมาสล่าสุดนะครับ ในภาพรวมเนี่ยออกมาโตขึ้นกว่า 10% นะครับ นำโดยหลักๆก็ Trip.com แม้ว่ากำไรของบางบริษัทอาจถูกกดดันจากการแข่งขัน แต่ก็มีทิศทางที่ดีขึ้น ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในเคาะซื้อ SEASON 2 ครับ
แอป InnovestX ใหม่ รู้รอบ รู้ลึก รู้จริง ทุกมิติข้อมูลเพื่อตัดสินใจลงทุนได้แม่นยำ ทั้งข้อมูลราคา ปัจจัยพื้นฐาน ปัจจัยทางเทคนิค ความเห็นนักวิเคราะห์ และข่าวที่เกี่ยวข้อง ดาวน์โหลดเลยแอป InnovestX ใหม่
สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ สวัสดีลูกค้าบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ทุกท่านนะครับ ก็สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์อีกสัปดาห์นึงที่ตอนนี้เราก็เข้าใกล้ สิ้นปีเข้าไปมากขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าภาพรวมของตลาดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็มีความผันผวนที่สูงขึ้นมาเป็นลำดับนะครับ แล้วก็มีแรงเทขายนะครับ โดยเฉพาะในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือว่า AI แน่นอนวันนี้เราโจหัวนะครับ บอกว่า Berkshire นะครับ Warren Buffett เนี่ยสำนักข่าว Bloomberg เนี่ยถึงขั้นลงข่าวนะครับว่าดีลนี้อาจจะเป็นดีลสุดท้ายนะครับที่ Warren Buffett เนี่ยได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะครับ ก็คือท่านได้เข้าลงทุนในหุ้น Google หรือว่า Alphabet นะครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ยืนยันในเรื่องความเชื่อมั่นนะครับต่อเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ AI ในระยะยาวหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า Berkshire เนี่ยก่อนหน้านี้ได้มีการลงทุนในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่อยู่ใน Magnificent Seven เนี่ยนะครับตัวแรกแน่นอน Apple นะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Amazon เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มาเข้าสู่ Alphabet ละนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นทิศทางที่น่าสนใจว่าบริษัท Berkshire ที่มีคุณปู่ Warren Buffett เนี่ยเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเนี่ยนะครับได้เชื่อนะมีความเชื่อแล้วก็มองเรื่องของปัจจัยพื้นฐานในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ AI เปลี่ยนไปแล้วในภาพระยะยาวก็คือเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันนะครับ สินทรัพย์ รุ่งร่วงประจำสัปดาห์นะครับก็ต้องบอกว่าหุ้นเวียดนามก็ฟื้นตัวซึมๆนะฮะในขณะที่ตัวของภาคตัว IBOV เองเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นนะครับเกือบ 8% นะครับส่วนตัวของ Bitcoin นะครับมีการปรับตัวลดลงนะครับเกือบ 12% นะครับแล้วก็จริงๆก็ลงแรงที่สุดในรอบเดือนด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ มีทิศทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับสำหรับภาพของสินทรัพย์เสี่ยงนะครับโดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจริงๆภาพรวมเราจะเห็นภาพของเม็ดเงินนะครับที่ไหลออกจากกลุ่มที่เป็นเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตลาดก็มีการปรับตัวลดลงแต่ว่าจะสังเกตว่ากลุ่มที่เป็น defensive นะครับหรือ consumer staple utilities แล้วก็ healthcare เองเนี่ยยังสามารถจริงๆต้องบอกว่าปิดแทบจะ flat นะเพราะว่าลบไม่ถึง 1% นะครับก็ เป็นภาพที่ตลาดเองเนี่ยอาจจะมีการ risk off ในช่วงขณะแต่ว่าเราก็ยังเห็นเม็ดเงินนะครับหมุนไปยังตลาดอื่นๆที่มีอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ปรับขึ้นได้ก็จะมีตัวของเวียดนามใช่ไหมจริงๆแล้วอินเดียเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกตลาดหนึ่งที่ outperform ในช่วงที่ผ่านมาได้ด้วยเหมือนกันนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ด้วยเหมือนกันนะครับเรามาวิเคราะห์ประเด็นสำคัญนะครับต้องบอกว่าตัวเลขการจ้างงานสหรัฐอย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับในเดือนกันยายนเนี่ยออกมาดีกว่าคาดนะครับแต่ว่าอัตราการว่างงานตอนนี้พุ่งแตะ 4.4% นะครับซึ่งเป็นระดับที่สูงสุดในรอบ 4 ปีตรงนี้มันก็สะท้อนว่าจริงๆแล้วเฟดเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยได้หรือเปล่าในช่วงปลายปีซึ่ง ล่าสุดเนี่ยคุณสกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีคลังเนี่ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยท่านก็ออกมาพูดนะอยากจะหนุนให้เฟดลดดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าจริงๆช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นภาพของตลาดเนี่ยที่มีการพักฐานลงมานะครับโดยเฉพาะหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือว่า AI เนี่ยครับการลดดอกเบี้ยก็จะช่วย calm down ในมิติของตรงนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับส่วนผลประกอบการนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นภาพนะครับว่า NVIDIA เองเนี่ยจริงๆเป็นจุดที่หลายฝ่ายก็ติดตามนะภาพสัปดาห์ที่แล้วที่ทางผมเองก็ได้มาเล่าให้ฟังว่าจริงๆมีในส่วนของตัวบริษัทหลายๆบริษัทนะครับที่เป็นห่วงโซ่อุปทานของ NVIDIA เนี่ยงบก็ออกมาค่อนข้างดีนะครับและตัว NVIDIA เนี่ย ล่าสุดก็เป็นไปตามที่เราประเมินว่ามีโอกาสที่จะ งบออกมาได้ดีเพราะว่าจริงๆแล้วในบริษัทในห่วงโซ่ supply chain ของเขาเนี่ย งบก็ออกมาดีซึ่งปรากฏว่าก็ออกมาดีกว่าคาดจริงๆนะครับและแนวโน้มภาพในอนาคตเนี่ยก็ดูแล้วมีโอกาสที่จะเติบโตต่อแต่เพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยตลาดเองอาจจะเป็น risk off ชั่วขณะนะครับพอ หุ้น NVIDIA ตอนแรกก็เปิดบวกอยู่ดีๆนะครับพอท้ายตลาดในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เจอแรงเทขายลงไปบ้างนะครับแต่วันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจว่าอย่างน้อยๆเนี่ยในเชิง fundamental ในเชิงปัจจัยพื้นฐานเนี่ยก็ถือว่ายัง support นะหรือว่าหนุนในแง่ของตัวการเติบโตของ หุ้นอย่าง NVIDIA ต่อไปนะครับซึ่งจริงๆอย่าง CEO ของทาง NVIDIA เองเนี่ยคุณเจนเซ่นหวงนะครับท่านก็ออกมาพูดนะว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาด AI ตอนนี้เนี่ยท่านก็มองว่ายังแตกต่างจากฟองสบู่อย่างสิ้นเชิงนะเพราะจริงๆพูดง่ายๆท่านไม่เชื่อว่ามันมี bubble ตอนนี้นะครับแล้วก็บอกว่าเรื่องของความต้องการชิปเองก็ยังแข็งแกร่งนะครับเรื่องของตัวเลขอะไรต่างๆออกมาเนี่ยก็ถือว่ามีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือสะท้อนว่าจริงๆแล้วในเชิง fundamental เนี่ยบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีขนาดใหญ่หรือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ AI เนี่ยผลประกอบการยังถือว่ายังดีนะครับถ้าเรามองภาพรวมบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐตอนนี้ประกาศไตรมาส 3ออกมาใกล้ครบแล้วนะครับภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับทั้งรายได้แล้วก็กำไรนะครับก็คือรายได้รวมเนี่ยเติบโต 8% นะครับกำไรเนี่ยโต 11% year on year เลยนะครับสูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 9.5% ซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นการเติบโตในระดับเลข 2 หลักเนี่ย4ไตรมาสติดต่อกันละนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นจริงๆต้องบอกว่าในเชิง earnings ในเชิง fundamental เนี่ยค่อนข้าง support แต่ตลาดเนี้ยมันย่อลงมานะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมคิดว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสนะสำหรับนักลงทุนที่ สนใจจะเข้ามาทยอยสะสมแบบช้าๆในแง่ของการมองภาพการลงทุนในระยะยาวนะครับส่วนข่าวหนึ่งที่น่าสนใจบ้างนะครับก็คือ Berkshire Hathaway นะครับที่ของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่ท่านเป็นผู้นำจิตวิญญาณเป็น flagship ของตัวบริษัทนี้นั่นแหละนะครับแล้วก็สะท้อนในเรื่องของมุมมองของตลาดหลายๆครั้งการที่ท่านเข้ามาลงทุนในบริษัทเนี่ยก็มีผลต่อภาพรวมของทิศทางนะครับอย่างยกตัวอย่างถ้าจำกันได้นะก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่องของตัวบริษัท United Health ใช่ไหมครับที่ท่านเข้าไปลงตอนแรกเนี่ยหุ้นลงเละเลยนะครับแล้วพอมีข่าวประกาศหุ้น United Health ท่านเข้าไปลงทุนเนี่ย Berkshire Hathaway เข้าไปลงทุนเนี่ย United Health หลังจากนั้นก็พลิกฟื้นนะครับแล้วก็หนุนนำให้หุ้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ Healthcare ในช่วงนี้ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าในแง่ของการที่ Berkshire เนี่ยมีการประกาศนะว่าเขาได้เข้าซื้อหุ้น Alphabet เนี่ยมูลค่าเกือบ 5,000 ล้านเหรียญนะครับ ในช่วงไตรมาส 3 ที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจว่าเอ๊ะจริงๆอันนี้มันเป็นการเปลี่ยนภาพหรือเปล่าถ้าจำกันได้เนี่ย Berkshire คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยท่านเองเนี่ยเคยประกาศตอนนั้นว่าซื้อหุ้น Apple จริงๆหลายปีมาแล้วนะครับตอนนั้นคนก็บอกว่า Berkshire เปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะตอนแรกบอกไม่ชอบเทคโนโลยีแต่คือพอยุคสมัยมันเปลี่ยนเทคโนโลยีมันมีบทบาทสำคัญจริงๆเนี่ยท่านก็เข้าไปลงในบริษัทอย่าง Apple นะครับและตอนนี้มันก็ proven แล้วว่าโอ้ตัวของ Apple เองเนี่ยโอ้ทำให้ Berkshire เนี่ยมีกำไรจริงๆผมจำได้นะผมฟังประชุมผู้ถือหุ้น Berkshire เนี่ย วอร์เรน บัฟเฟตต์ท่านถึงขนาดพูดชื่นชมนะครับคุณทิมคุกเนี่ยบอกโอ้โหเนี่ยจริงๆคุณทิมคุกเนี่ยทำให้ Berkshire เนี่ยมีกำไรดีกว่าที่เขาทำซะอีกนะเพราะ ก็ราคาหุ้นขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมานะครับและหลังจากนั้นก็มีตัวของ Berkshire ก็มีลงใน Magnificent Seven อย่าง Amazon ใช่ไหมครับตอนนี้ล่าสุดมาลงในตัวของ Alphabet หรือว่า Google ซึ่งอันนี้ผมว่าน่าสนใจนะมันตอกย้ำเรื่องของความเชื่อนะครับเรื่องของการมองในเชิงปัจจัยพื้นฐานของ Berkshire Hathaway ว่าเขาอาจจะมองว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นหนึ่งในเทรนด์ในระยะยาวแล้วเพราะปกติแล้วเนี่ยการลงทุนของ Berkshire Hathaway ของ Warren Buffett เนี่ยท่านก็มองภาพระยะยาวอยู่แล้วนะครับแล้วก็คุณ Greg Abel ที่จะมาสืบทอดต่อผมคิดว่าก็มีปณิธานมีแนวคิดเนี่ยที่สอดคล้องกับทางคุณปู่ Warren Buffett อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีต่อธีม AI ในระยะยาวแม้ว่าระยะสั้นตอนนี้อาจจะมีโดนแรงเทขายมาพอสมควรเหมือนกันนะครับข้ามฟากมาที่ฝั่งเงินเฟ้อนะครับของยุโรปแล้วก็ UK ตอนนี้เนี่ยมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นทิศทางที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าจริงๆ ECB เองก็ที่ผ่านมาก็เป็นการคงดอกเบี้ยแล้วก็จริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผลของการที่ ECB ลดดอกเบี้ยในก่อนหน้านี้เนี่ยเริ่มส่งผลบวกต่อภาคเศรษฐกิจละเราเริ่มเห็นเงินเฟ้ออยู่ในระดับที่ควบคุมได้นะครับในฝั่งของทาง UK เองก็ตามนะครับตอนนี้ก็เริ่มเห็นทิศทางของตัวทั้ง CPI Core CPI เนี่ยก็เริ่มส่งสัญญาณปรับตัวลดลงนะครับแต่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นภาพที่ทำให้ตลาดเขาเริ่มมองว่า BOE เนี่ย Bank of England เนี่ยตรงนี้อาจจะมีโอกาสที่จะปรับลดดอกเบี้ยต่อได้อีกซึ่งอันนี้ก็อาจจะหนุนต่อภาพรวมของตัวหุ้นในดัชนี Stoxx 600 ได้เช่นกันเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าหุ้น UK ก็เป็นส่วนหนึ่งในดัชนี Stoxx 600 ด้วยนะครับส่วนอันนี้เป็นเรื่องของสหรัฐนะครับที่เขาออกมาเป็นประเด็นทาง geopolitics นิดนึงนะครับก็คือที่ท่านบอกว่าสหรัฐเองเสนอแผนสันติภาพรัสเซียยูเครนนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเราประเมินว่าไอ้แผนที่มันออกมาเนี่ยครับมันมีทั้งเรื่องของการ ไม่ว่าจะเป็นสละดินแดนลดขนาดกองทัพปลดอาวุธบางประเทศเนี่ยคือทำได้ไม่ได้แล้วแต่เรื่องเนอะแต่ว่าแผนที่ออกมาเนี้ยเป็นการบีบนะครับเราประเมินเป็นการบีบให้ยูเครนเนี่ยเข้ามาเจรจาเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงจุดนี้เนี่ยแน่นอนถ้าเกิดประเด็นตรงนี้มันจบไปได้เนี่ยครับเราประเมินว่าแผนนี้จะทำให้หุ้นยุโรปเนี่ยได้รับผลบวกไปด้วยนะครับอันนี้หนุนบรรยากาศการลงทุนในเชิง sentiment ในภาพรวมด้วยเหมือนกันนะครับก็ต้องติดตามประเด็นข่าวนี้นะครับ ข้ามฟากมาอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับก็คือจริงๆต้องบอกว่าอย่างที่ท่านเห็นแล้วจุดใต้ตำตอจริงๆนะเพราะว่าจริงๆท่าน ซาเน่ทาคาอิจิเนี่ยนายกท่านใหม่ของญี่ปุ่นเนี่ยท่านก็ไปพูดนะครับในเรื่องของตัวประเด็นนะจีนไต้หวันนะซึ่งจริงๆก็รู้อยู่แล้วว่าไต้หวันเนี่ยเป็นอะไรที่แตะไม่ได้นะครับของทางจีนนี้ทุกท่านดูในไทม์ไลน์ตรงนี้ได้นะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นยังไงและล่าสุดจริงๆเข้าใจว่าท่านก็ยังไม่ได้ถอนคำพูดนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันก็เลยเป็นการทำให้ยกระดับนะครับในเรื่องของการที่ความตึงเครียดระหว่างจีนกับญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีการสั่งไม่ให้นักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรต่างๆนานานะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็มีผลกระทบที่ทำให้หุ้นญี่ปุ่นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เกี่ยวกับ consumer นะครับเรื่องของเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวการบริโภคอะไรต่างๆเนี่ยก็ปรับตัวลงค่อนข้างเยอะนะครับแต่ต้องเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วถ้าดูภาพญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะ conservative นะครับถ้าดูจากภาพนี้ก็จะเห็นนะว่านี่ท่านนะครับเสื้อใส่สีเทาเนี่ยนี่ก็เป็นอธิบดีนะครับของทางฝั่งจีนนะครับอันนี้ก็เป็นฝั่งญี่ปุ่นที่มีการส่งคนเข้าไปเจรจานะครับก็เห็นว่าทางจีนเขาค่อนข้างตึงเครียดมากนะครับแต่ทางญี่ปุ่นก็อาจจะนอบน้อมกว่าหน่อยนะก็ค่อนข้าง conservative นะครับจริงผมก็คิดว่านะเราเองก็ประเมินว่าจริงๆแล้วไอ้ประเด็นเนี้ยมันไม่น่าจะลุกลามไปขนาดนั้นมันมีคนถึงขนาดไปพูดว่าเอ๊ะหรือว่าทางคุณทาคาอิจิที่เขาออกมาพูดตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่แหย่เล็กๆเพื่อทำให้เห็นว่า ภาพไอ้ความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ในญี่ปุ่นเนี่ยมันมีโอกาสปะทุขึ้นนะและจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาสามารถที่จะขอเพิ่มงบที่เกี่ยวข้องกับกลาโหมได้นะครับก็เอาหัวเล่นแผนซ้อนแผนเหมือนกันอันนี้เป็นคาดการณ์นะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะทำให้ ถ้าสมมติเขาได้ในสิ่งที่ต้องการในเรื่องงบต่างๆและไอ้ประเด็นเรื่องของการเจรจาต่างๆเรื่องของความรุนแรงเนี่ยมันก็อาจจะค่อยๆลดลงก็ได้นะครับคือคงไม่ได้ลุกลามไปถึงขั้นที่เป็นสงครามอะไรหรอกนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็เป็นประเด็นที่ผมว่าน่าจะกระทบในเชิงระยะสั้นนะแต่ว่าถ้าเรามองภาพในอดีตเนี่ย ในช่วงปีนะครับ2012นะครับตอนนั้นเนี่ยก็เคยมีประเด็นนะครับระหว่างญี่ปุ่นกับจีนเหมือนกันนะครับก็คือมีเรื่องของการกีดกันทางการค้านะครับซึ่งในช่วงนั้นเนี่ย ก็ เคยกดดันนะยอดส่งออกจากญี่ปุ่นไปจีนก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญถ้าดูจากภาพด้านขวาเนี่ยจะเห็นว่าแท่งสีขาวๆเนี่ยนะครับ มันมีการปรับตัวลดลงนะในแง่ของตัว export impact นะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยคือแน่นอนมันลดแหละลดในปีนั้นแต่สุดท้ายก็กลับมานะแล้วก็มีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นได้ในระยะยาวด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เอามาเห็นว่ามันมีผลกระทบในระยะสั้นนะครับแต่ระยะยาวเนี่ยถ้าอิงจากในอดีตเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะกระทบอะไรมากมายนะครับ ส่วนแน่นอนตอนนี้มีเรื่องของแผนนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาลญี่ปุ่นเขาบอกว่าเตรียมประกาศมาตรการนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่นะครับมูลค่ากว่าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับซึ่งก็ สูงกว่าเกือบ1ใน3ของแพ็กเกจก่อนหน้านะครับก็ครอบคลุมเรื่องของมาตรการลดภาษีนะครับเรื่องของการใช้จ่ายบัญชีพิเศษเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับหลังจากที่ GDP ไตรมาส 3เนี่ยหดตัวไปเกือบ 2% นะครับซึ่งเราทางรัฐบาลญี่ปุ่นเองเขาก็มีการประเมินนะว่าจริงๆถ้าเกิดสมมติมีมาตรการตรงนี้ออกมาแน่นอนก็จะช่วยให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับมาคึกคักนะครับ ก็เป็นอะไรที่ผมว่ามันก็ตรงไปตรงมานะเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่สิ่งที่ตลาดก็จะกลับมากังวลก็คือว่าไอ้หนี้สาธารณะเนี่ย ของญี่ปุ่นจะสูงขึ้นหรือเปล่านะแล้วจะกดดันบอนด์ยิลด์ หรือเปล่าเนะอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องติดตามด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนจีนนะครับก็ต้องบอกว่าจีนเองเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยเจอแรงขายทำกำไรพอสมควรเลยนะครับแล้วก็อันนี้สวนทางนะครับกับเรื่องของผลประกอบการเพราะว่าเราเห็นทิศทางนะครับในเรื่องของตัวรายได้แล้วก็กำไรเนี่ยบริษัทในภาพรวมเนี่ยนะครับที่ประกาศออกมาแล้วกว่า 72% เนี่ยรายได้ส่วนใหญ่กำไรส่วนใหญ่เนี่ยดีกว่าที่ consensus คาดนะครับก็คือโตในภาพรวมเนี่ยเกิน 10% นะครับโดยเฉพาะจริงๆกลุ่มก็ Semiconductor E-commerce เนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มหลักนะครับที่ lead ตรงนั้นนะครับซึ่งถ้าดูในนี้ดูเป็นรายบริษัทที่ทางทีมงานเราได้มีสรุปมาให้เนี่ยว่าจะเป็น Tencent JD Kuaishou Trip.com โดยเฉพาะ Trip นี่ก็โตได้ดีมากนะครับเพราะว่าจริงๆในกำไรสุทธินี่เขาโตเกือบ 200% นะครับในช่วงไตรมาสล่าสุดนี้อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วหุ้นที่มันปรับตรงมาตรงนี้เนี่ย ถ้าท่านใดมีเงินเย็นแล้วถือรอได้เนี่ยจริงๆเราก็ประเมินนะว่ามันอาจจะเป็นจังหวะนะครับเพราะว่าในเชิงของ fundamental เนี่ยเรามองว่ามันยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับส่วนจีนเองนะครับนอกจากทางญี่ปุ่นเขามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเนี่ยจีนรัฐบาลจีนเขาก็เตรียมเรื่องของมาตรการกระตุ้นภาคอสังหาด้วยนะครับในช่วงปลายปีนี้นะครับก็เน้นในเรื่องของการสนับสนุนการซื้อบ้านใหม่นะครับผ่านการอุดหนุนเรื่องดอกเบี้ยสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับในเรื่องของตัวลดต้นทุนในการทำธุรกรรมนะครับถ้าใครไปดูสัดส่วนภาคอสังหาของจีนเนี่ยจริงๆปัจจุบันเนี้ยที่ผ่านมาที่เคยมีปัญหาเนี่ยต้องบอกว่าสัดส่วนต่อ GDP มันลดลงมาพอสมควรนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเกือบ 30% ต่อ GDP ตอนนี้ก็ต่ำกว่า 20 ละผมเข้าใจว่า 10 ต้นๆนะครับก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่มันทำให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยมีความ resilient เพิ่มมากขึ้นแม้ว่าปัญหาภาคอสังหาในจีนเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกแก้ไขได้ทั้งหมดอย่าง 100% แต่ว่ามันก็มีการสัญญาณที่ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับรวมถึงมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ออกมาช่วยในแง่ของการหนุนตรงนั้นไว้นะครับ ส่วนแน่นอนภาพนี้นะครับก็ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็เป็นพระราชกรณียกิจนะครับของในหลวงรัชกาลที่10นะครับของประเทศไทยของเรานะครับก็ต้องบอกว่าเราได้เห็นนะครับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับระหว่างไทยจีนนะครับที่จริงๆแล้วทั่วโลกก็จับตาในประเด็นนี้แล้วก็ชื่นชมนะครับทั้งไทยเองนะครับที่แล้วรวมถึงทั้งจีนเองนะครับแล้วก็อันนี้จุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือสถานที่ต่างๆเนี่ยที่ในหลวงรัชกาลที่10ท่านได้เสด็จไปเยือนเนี่ยนะครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็นจุดที่มีนัยยะเหมือนกันอย่างยกตัวอย่างเนี่ยสถานที่ที่เป็นศูนย์วิจัยด้านหุ่นยนต์นะครับมีการแสดงผมเองได้ติดตามพระราชกรณียกิจเนี่ยท่านเนี่ยตลอดเนะก็ได้มีโอกาสดูแล้วก็ดูหลายรอบด้วยนะครับในทุกๆวันที่ผ่านมาก็ต้องดูแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้เราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับว่าอย่างมีฉากหนึ่งที่หุ่นยนต์มีการตีลังกาโชว์ท่านด้วยนะครับอันนี้ก็ให้เห็นถึงศักยภาพว่าเอ๊ะตัวของจีนเนี่ยเขาพัฒนาในเรื่องหุ่นยนต์ไปมากจริงๆเนอะตอนนี้ ผมยังคิดเล่นๆเลยนะว่าเอ๊ะตอนนี้เราเวลาเรามีผู้ช่วยส่วนตัวแล้วเนอะเราเหมือนเรามีลูกน้องส่วนตัวใช่ไหมครับเรามี AI ให้คอยถามให้คอยอะไรขึ้นอยู่ว่าเราสั่งยังไงใช่ไหมครับสมัยก่อนนี่ไม่มีอย่างนี้เนอะนะครับเราจะทำอะไรเองเราต้องหาข้อมูลกว่าจะหาได้เดี๋ยวนี้ถามคำเดียวได้คำตอบมาเลยถูกผิดเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าอย่างน้อยเราก็มีโอกาสที่จะได้คำตอบมาเพื่อไป cross check อะไรอีกรอบมันก็ลดระยะเวลาไปได้เยอะแต่ในอนาคตเนี่ยผมยังคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะมันจะมีหุ่นยนต์ตัวนึงอยู่กับเราตลอดเวลาหรือเปล่าแล้วก็สมมติเราอยากจะหยิบน้ำแล้วก็สั่งมันมันก็วิ่งไปหยิบน้ำมาให้เรานะสั่งให้เดินไปเปิดทีวีไปปิดทีวีหรืออาจจะทำอะไรต่างๆเนี่ยคือเป็นหุ่นยนต์ผู้ช่วยที่อยู่กับเราตลอดเวลาเลยเนี่ยก็เป็นไปได้นะซึ่งอันนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าหุ่นยนต์มันจะกลายเป็น a must สำหรับทุกๆบ้านหรือเปล่านะครับซึ่งในจีนเองก็เริ่มมีการพัฒนาตรงนั้นเพิ่มมากขึ้นเนอะแต่ว่าผมว่าตรงนี้มันอาจจะต้องติดตามนะครับแต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่น่าสนใจนะครับรวมถึงจริงท่านเองก็ได้มีเสด็จไปเยือนนะครับสถานีอวกาศด้วยได้มีการคุยกับทั้งทางนักบินอวกาศซึ่งผมว่าเนี่ยมันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเรื่องของการความร่วมมือต่างๆระหว่างไทยกับจีนนะครับมาในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์นะครับปัจจุบันจริงๆเราก็มอนิเตอร์ในส่วนของตัว CDS หรือว่า Credit Default Swap นะครับซึ่งจริงๆอันนี้มันเป็นเรื่องของการ default มันเป็นสัญญาณของความเสี่ยงทางการเงินนะครับเพราะว่าจริงๆตัวของ CDS เนี่ยมันสะท้อนนะครับในเรื่องของต้นทุนนะครับการป้องกันความเสี่ยงด้านเครดิตนะครับว่ามันสูงขึ้นหรือลดลงซึ่งเราไปดูตัวเลขของ CDS ของตัว Oracle เนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นแรงนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้มันก็สะท้อนนะครับว่าต้นทุนในการป้องกันความเสี่ยงด้านเครดิตเนี่ยของ Oracle เองเนี่ยสูงขึ้นนะครับจริงๆว่าที่ผ่านมาบริษัทเนี่ยก็มีการเร่งออกตราสารหนี้เพื่อระดมทุนในโครงการ AI นะครับ Infrastructure ขนาดใหญ่ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่าตรงนี้ เรายังประเมินนะว่าไอ้การเพิ่มการกู้ยืมของบริษัทเนี่ยนะครับมันเป็นไปเพื่อการขยายการลงทุนนะครับโครงสร้างพื้นฐานด้าน AI นะครับมากกว่าที่จะเป็นการสะท้อนความเสี่ยงด้านสภาพคล่องคือเรามองว่าเฟสของ AI มันยังอยู่ในช่วงของการลงทุนแล้วก็พัฒนาต่อไปได้เยอะเหมือนคล้ายๆที่ทางคุณเจนเซ่นหวง CEO ของทาง NVIDIA พูดนะครับซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็เป็นจุดที่เราก็ยังมอนิเตอร์อยู่นะว่าไอ้สัญญาณตรงนี้มันน่ากลัวมากน้อยเพียงใดแต่ว่าจุดตรงนี้เราก็ยังเชื่อนะว่ามันยังเป็นการลงทุนเพื่อที่จะพัฒนาในเชิงของโครงสร้างพื้นฐานต่อนะครับซึ่งแน่นอนถ้าเกิด CDS ตัวนี้มันเริ่มมีการปรับตัวลดลงเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นสัญญาณบ่งชี้ของการกลับตัวของหุ้นเทคโนโลยีได้เหมือนกันซึ่งถ้ามีจังหวะตรงนั้นเราเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับส่วนดัชนี Stoxx 600 นะครับของยุโรปย้ำกันอีกครั้งว่า PE ตอนนี้ก็ยังไม่แพงนะครับแล้วก็ EPS growth ในปีหน้ายังมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า Stoxx 600 เนี่ยความน่าสนใจของเขาคือเขามีสัดส่วนการลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยคือมีส่วนประกอบหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยอยู่น้อยกว่า 10% นะครับซึ่งถ้าเทียบกับ S&P 500 ของสหรัฐเนี่ย1ใน 3 เลยประมาณเกือบ 40% นะครับเพราะนั้นเนี่ยไอ้ผลกระทบจากความผันผวนในช่วงนี้ที่เกิดจากกระแส AI อะไรต่างๆเนี่ยนะครับอาจจะ มีผลกระทบจำกัดกว่านะครับเพราะฉะนั้นจริงหุ้นยุโรปก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับในแง่ของการกระจายการลงทุนไปเพื่อให้พอร์ตเองลดความผันผวนตรงนั้นนะครับข้ามมาทางจีนบ้างนะครับเราเห็นปัจจุบัน valuation ของดัชนีฮั่งเส็งเทคตอนนี้ลงมาต่ำพอสมควรนะครับเพราะว่าจริงๆจริงๆแม้ว่าผลประกอบการจะออกมาดีกว่าคาดแต่ว่าเราเห็นแล้วแหละว่าหุ้นเนี่ยมันปรับตัวลดลงมานะครับแล้วก็จุดที่เราพิจารณาก็คือเนี่ยไอตัวกรอบการหดตัวของ forward PE หรือว่าเรียกว่าเป็น PE contraction นะครับในรอบที่ผ่านมาปกติแล้วเนี่ยมักจะถูก de-rating เนี่ยประมาณสัก 4.4 4.5 ถึง 5.5 เท่า ตอนนี้ถูกปรับลดลงมาแล้วประมาณ 4 เท่านะครับซึ่งเรามองว่าตรงนี้มันมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นกว่าในอดีตพอสมควรเลยนะครับเมื่อเทียบกับปัจจัยพื้นฐานนะครับของบริษัทเทคโนโลยีต่างๆของจีนที่ยังคงแข็งแกร่งนะครับแต่ในเชิงสัญญาณทางเทคนิคตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดวัดใจนะในกรอบขาขึ้นเหมือนกันถ้าดูจาก ที่ภาพที่เราตรีให้ดูเนี่ยนะครับเส้น up trend line ตรงนี้อันนี้ก็คือเหมือนแตะกรอบล่างเหมือนกันนะคือถ้ามองในมุมนึงก็เป็นจุดวัดใจว่าถ้าใครยังไม่มีก็น่าเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อเหมือนกันนะแถวจุดนี้นะครับถ้าเกิดมันไม่ได้หลุดตรงกรอบ up trend line ตรงนี้ลงมานะครับก็ต้องมา bet กันแต่ส่วนตัวก็ยังมองว่าในเชิงของ fundamental ยังค่อนข้าง support นะครับส่วนภาพของตัวกองทุน A share นะครับจีน A share ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเรากำไรพอสมควรนะครับก็ตอนแรกก็ถือขึ้นมาเราเข้าลงทุนไปก่อนหน้านั้นสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ในแง่ของตัวราคาหุ้นจีน A share ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเราก็มีการขยับเป้าหมายไปใกล้ๆสักแถวๆสัก 4,800 จุดแต่ปรากฏว่ามันไม่แตะถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยแถว 4,750 นะแล้วไม่ถึงแล้วก็มีการปรับย่อลงมาซึ่งเราก็เลยใช้จุดที่เป็นจุด take profit เดิมนะครับแถวๆ 4,500 เนี่ย 4,550 เนี่ยนะครับเป็นจุด take profit เดิมอยู่แล้วก่อนที่เราจะมีการขยับไปเป็น 4,800 เนี่ยเป็นจุด trailing stop อีกครั้งหนึ่งซึ่งพอตัวดัชนีขึ้นไปละแล้วไปไม่ถึง target ใหม่เนี่ยแล้วมันย่อลงมา ต่ำกว่าตัว target เดิมเราก็เลยเข้าจุดที่เป็น trigger ให้ take profit นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเราก็เลยแนะนำ take profit ตัวของกองทุน KF CSI 300-A นะครับซึ่งนักทุนก็จะกำไรนะครับอิงตามดัชนีเนี่ยประมาณ 13% นะครับอิงตามดัชนีจากที่เราเข้าลงทุนจน take profit เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 13% แม้ว่าจริงๆในภาพรวมต้องย้ำนะว่าเรายังมีมุมมองเชิงบวกต่อตลาดหุ้นจีนแต่ตรงนี้เราก็มองว่าในแง่ของการทำกำไรตรงนั้นเราก็ล็อกกำไรขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตโดยรวมนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองนะครับรายสินทรัพย์ประจำสัปดาห์นะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับส่วนประเด็นที่ต้องติดตามสัปดาห์หน้าก็นี่นะครับก็จะมีตัวเลข unemployment rate นะครับของทางญี่ปุ่นนะครับรวมถึงตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ PCE นะครับของทางสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มีการเนี่ยครับกองเคาะซื้อก็การแนะนำ take profit นะครับสำหรับตัว KF CSI 300-A นะครับแล้วก็สำหรับกองที่ไฮไลท์สัปดาห์นี้ก็เป็นตัวของกองยุโรปนะครับ ESEGA นะครับลงทุนในหุ้นยุโรป All Caps นะครับก็เป็นผู้ชนะโครงสร้างระยะยาวก็ประเด็นอย่างที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่ก็เป็นสำหรับตัวของ DR23 นะครับก็ที่เราได้มีออกทั้งหมดก็สามารถไปติดตามข้อมูลตรงนั้นได้แล้วก็เร็วๆนี้เราจะมี DR ตัวใหม่นะครับก็คือตัว Chinex 50 นะครับเป็น DR ที่อิงกับ ETF Chinex 50 นะครับเป็นดัชนี New Economy นะครับของตลาดหุ้นจีนเซินเจิ้นนะครับน่าสนใจมากจะซื้อขายวันแรกนะครับในวัน 25 วันอังคารที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะครับก็ติดตามนะครับข้อมูลดีๆได้ที่เพจของทาง InnovestX นะครับก็สำหรับนักลงทุนนะครับที่ต้องการดาวน์โหลดเอกสารรายการนะครับสามารถดูได้ใน description ของรายการนะครับหรือติดตามข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆนะครับได้ที่เว็บไซต์ Cafe Invest ของ InnovestX ครับหรือถ้าใครใช้งานแอปพลิเคชัน InnovestX อยู่แล้วนะครับก็สามารถดูรายชื่อกองทุนเคาะซื้อพร้อมทำรายการไปด้วยง่ายๆนะครับเพียงกดปุ่มเมนูเทรดและเลือกแท็บ Funds นะครับก็จะเจอชื่อกองทุนเคาะซื้อทั้งหมดในรายการนี้ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นรายการเคาะซื้อประจำสัปดาห์นี้ครับแนะนำติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ InnovestX เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับรับลมหนาวกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งนะครับในสัปดาห์หน้านะครับกับรายการเคาะซื้อซีซั่น2ทุกวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้าสวัสดีครับ
Cafe Invest แหล่งรวมข้อมูลการลงทุน พร้อมให้คุณเข้าถึงบทวิเคราะห์และกลยุทธ์การลงทุนทันสถานการณ์ ผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันจาก InnovestX